สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาขุดปรับนาครับ นาโนน ให้เป็นนาลุ่ม จะได้ข้าวเยอะ จำนวนเยอะ เพิ่มจำนวนขึ้นกว่าเดิม ปรับแต่งครับ ปรับแต่งใหม่ ก็ ถอยออก เอารถคันเดียวถอย ดำคันเดียว โน่นครับ ฝุ่นคลุ้งกำลังมาครับ รถเล็กตัก รถดำก็คันเดียว ถ้าสองคันก็จะพอดีเลย จะได้ไม่รอรถขุดรถตักจะได้ไม่ได้พัก เริ่มทำใหม่ครับ ก็ขอคำแนะนำจาก พี่ๆทั้งหลาย ก็ได้เจ้าร้อคกี้ตัวนี้ครับมาช่วย ถ้าว่างไม่มีงานตัวเองก็ไปวิ่งร่วมเขา ทำไปเรื่อยๆค่อยทำครับผม ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ